รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและได้ประโยชน์ที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้ ซึ่งเรามีนัดกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาทีนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่คัดสรรมาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนสิงหาคม ซึ่งก็มีคุณหมอ สิริศักดิ์บูรณวัฒนาโชคนะครับ เป็น ดาราหน้าปก คุณหมอสิริศักดิ์นี่ก็เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านโรคกระดูกและข้อประจำโรงพยาบาลรามคำแหง เพราะฉะนั้นเนื้อหาหลักของนิตยสารฉบับนี้ก็คือในเรื่องของความถนัดทางด้านการดูแลรักษาของคุณหมอสิริศักดิ์ซึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ็นข้อไหล่ครับ เอ็นข้อไหล่เนี่ยเปื่อย เปื่อยแล้วก็เกิดปัญหาแทรกซ้อนตามมาได้หลายอย่างเลย ส่วนที่ว่าใครเจอตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับจะเกิดอาการปวดทรมานแน่นอน เพราะฉะนั้นมี ในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับ การบำบัดรักษา จะทุเลาได้อย่างไร จะหายได้อย่างไร จากนิตยสารฉบับนี้ ในเบรกแรกนะครับ จะเป็น เอ่อ เรื่องของสสส ซึ่งมาชวนครับ ชวนเด็ก พิเศษเนี่ย ให้มาร่วมฝึก เพื่อที่จะได้เกิดพัฒนาการ ส่วนในเบรกที่สองก็จะเป็น ประเด็นที่สงสัยกัน คือในเรื่องที่ว่า หากนอนกลางคืนไม่พอเนี่ยมานอนตอนกลางวันชดเชยได้หรือไม่ไปติดตามเรื่องนี้จากอุ่นใจใกล้หมอกันในช่วงแรกก่อนนะครับ ในกรณีของเด็กพิเศษเนี่ยนะครับ มันก็สมควรที่เราจะต้องให้ความสำคัญให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ข้อมูลมาจากสสส ที่จะเป็นแนวทางในการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับกลุ่มเด็กพิเศษ ด้วยการกิจกรรมทางกายร่วมกับกรมพละศึกษาและก็มูลนิธินวัตกรรมสร้างสรรค์สังคม ซึ่งได้พัฒนาขึ้นเป็นหลักสูตรผู้ฝึกสอนกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ระดับประถมศึกษา ซึ่งเป็นประเภทความบกพร่องทางสติปัญญา แล้วก็จะทำคู่มือการสอนกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งเป็นฉบับผู้ปกครองด้วยครับ เป้าหมายที่จะต้องมีการพัฒนาทักษะทางกายก็เป็นการเพิ่มโอกาสการเรียนรู้วิชาพละศึกษาอย่างเท่าเทียม เพื่อให้เด็กที่มีความต้องการพิเศษสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเด็กทั่วไปในสังคมได้ แล้วก็ผลักดันให้เกิดการอบรมขยายในวงกว้างให้กับครูในโรงเรียนได้เพิ่มศักยภาพในการสอนกิจกรรมทางกายได้อย่างถูกต้องตามหลักการ แล้วจะส่งผลให้เกิดสุขภาวะกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษในโรงเรียนเพื่อเรียนร่วมกันทั่วประเทศแล้วก็เผยแพร่คู่มือการสอนกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กบกพร่องทางสติปัญญาให้ถึงมือผู้ปกครองของเด็กที่มีความต้องการพิเศษด้วยเพื่อที่ผู้ปกครองก็จะได้มีส่วนในการพัฒนาสุขภาวะอย่างต่อเนื่องให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษที่บ้านต่อไป ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจริญกระบวนรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาได้กล่าวอธิบายเพิ่มเติมว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษอาจควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนเด็กปกติกิจกรรมทางกายจะช่วยกระตุ้นให้เด็กได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกิจกรรมเช่นจะต้องทำอะไรอย่างไรให้บรรลุเป้าหมายผ่านการทดสอบยกจับหิ้วเหวี่ยงขว้างปาซึ่งการทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะทำให้ได้รู้ทันทีว่าเด็กต้องการได้รับการพัฒนาในด้านใด ครูผู้สอนจึงจำเป็นต้องมีความรู้เพื่อนำไปพัฒนาทักษะเด็กให้ตรงจุดผ่านกระบวนการออกแบบการเคลื่อนไหว ก็มีการเปรียบเทียบว่าครูเปรียบเสมือนโค้ชและนักจิตวิทยาที่คอยให้ข้อแนะนำกระตุ้นให้เด็กทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบและถนัด สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความรักความจริงใจในการดูแลรวมถึงผู้บริหารโรงเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจในบริบทของเด็กที่มีความต้องการพิเศษด้วยส่วนผู้ปกครองก็ต้องเข้าใจในตัวของเด็กที่มีความต้องการพิเศษมากขึ้นไม่ควรมองว่าเป็นปัญหาแต่ต้องให้ความเอาใจใส่เพราะเรื่องของพัฒนาการเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาไม่ควรเพิ่มความกดดันแต่ควรให้ความอบอุ่นกับเด็กโดยจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดซึ่งมาจากครอบครัวนั่นเอง มีให้ได้ทราบกันเป็นแนวทางแล้วในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนสิงหาคมซึ่งไม่มีวางจำหน่ายนะครับสมัครเป็นสมาชิกได้อย่างเดียวเท่านั้นเดี๋ยวอีกเบรกหนึ่งนะครับในช่วงต่อไปหลังจากพักสักครู่หนึ่งแล้วจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการนอนติดตามกันต่อไปนะครับ ท่านกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ เรากำลังจะมาสู่ ประเด็นหนึ่งที่มีข้อสงสัยกันนะครับว่าถ้าหากนอนกลางคืนไม่พอเนี่ย วันรุ่งขึ้นค่อยไปนอนชดใช้ในตอนกลางวันเนี่ยจะได้ไหมติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอได้เลยครับ ต้องขออธิบายก่อนว่าการนอนชดเชยนั้นนักวิทยาศาสตร์บอกว่าสามารถทำได้แต่ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าการนอนหลับนั้นเป็นสิ่งที่เราพักผ่อนปิดเครื่องในร่างกาย นอกจากนั้นเซลล์ต่างๆในร่างกายก็กำลังซ่อมแซมตัวเอง แน่นอนว่าเมื่อขาดการซ่อมแซมไปโดยไปนอนชดเชยในวันต่อไปนั้นวันเดียวไม่สามารถชดเชยได้ทั้งหมดต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสี่วันในการชดเชยการนอนให้พอในหนึ่งชั่วโมงที่คุณขาดไป การนอนหลับไม่เพียงพอก่อให้เกิดโรคภัยตามมาได้มากมาย อย่างเช่นโรคเบาหวาน น้ำหนักเพิ่มขึ้น อ้วนขึ้น มีทั้งโรควิตกกังวล โรคภาวะซึมเศร้า โรคสองบุคลิก โรคเครียด แถมยังป่วยบ่อยเพราะการตอบสนองภูมิคุ้มกันล่าช้า เนี่ยทั้งยังมีโรคหัวใจ มีความดันโลหิตสูง ปัญหาความจำไปจนถึงโรคสมองเสื่อม ซึ่งหากไปขับขี่ยานพาหนะก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้สูงทีเดียว การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอจึงจำเป็นอย่างมาก เพราะการนอนหลับอย่างเพียงพอสามารถช่วยเพิ่มความจำและความกระตือรือร้น คนนอนหลับเต็มอิ่มจะไม่ค่อยมีปัญหาในการตัดสินใจ รวมทั้งปัญหาด้านการคิดวิเคราะห์ ซึ่งหมายความว่าหากคุณได้นอน เก้า ชั่วโมงแทนที่จะเป็น เจ็ด ชั่วโมง การทำงานในวันรุ่งขึ้นอาจใช้เวลาน้อยลง เพราะสมองของคุณจะเฉียบคมขึ้น การทำงานได้ดีขึ้น ก็ส่งผลให้ความเครียดลดลง อาจจะทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วย นอกจากนี้การนอนหลับให้เพียงพอยังสามารถช่วยให้ร่างกายของคุณมีสุขภาพที่ดีได้ ช่วยปกป้องหัวใจของคุณและช่วยรักษาความดันโลหิตของคุณให้ปกติ ความอยากอาหารก็เป็นปกติ และระดับน้ำตาลในเลือดก็จะอยู่ในช่วงปกติ ระหว่างที่การนอนหลับนั้น ร่างกายของคุณจะหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยให้เติบโต นอกจากนี้ยังซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อ รวมทั้งเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ รวมทั้งช่วยระบบภูมิคุ้มกันให้ปกติอีกด้วย ก็ทราบกันทั่วไปนะครับว่าเรื่องของการนอนหลับให้เพียงพอนั้นเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นด้วย เพราะว่ามีส่วนที่จะมาช่วย ในทั้งซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อ แล้วก็ในเรื่องของความจำในเรื่องของสุขภาพ โอ้โห สารพัดเลย จำไม่หมด ถ้าหากว่า จะให้ดีเป็นสมาชิกนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องคอยจำนะครับ นี่ก็สมัครทาง คิว อาร์ Code จากหน้าจอที่ปรากฏได้เลย เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประโยชน์ของนิตยสารที่ท่านผู้ชมก็สามารถจะ รับเป็นสมาชิกได้นะครับ แจ้งทาง คิว อาร์ Code นี่แหละครับ เอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวคุยกับทีมงานได้เลย ขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ สวัสดีครับ